สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับ รายการตามหาฟาร์มจริง ทางช่องเป็น9 Channel ครับ รายการที่สิพาพี่พาน้องไปเบิ้งพ่อพันธุ์ดังๆ ตามฟาร์มต่างๆครับ นำเอาประวัติหรือว่าผลงานมาให้พี่ให้น้องได้เบิ้งครับ มื้อนี้เฮามาฮอดศูนย์รีดน้ำเชื้อ TJ9 ฟาร์มครับ พามาเบิงพ่อพันธุ์ที่มาฝากรีดน้ำเชื้ออยู่นี่ครับ เป็นงัวที่ ร่างใหญ่ กล้ามเนื้อดี นั่นก็คือครับ เจ้าเชอรี่ LT 143 ครับ พาพี่พาน้องมาเบิง ความใหญ่ความงามของเขาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ ตามผมมาครับ ครับพี่น้องครับ เขามาฮอดพี่น้องก็ได้เห็นความสูงใหญ่ครับพี่น้องครับ เบิ้งบันท้ายพี่น้อง บันท้าย กล้ามเนื้อ ถือว่าเป็นงัวที่กล้ามเนื้อดีมากๆครับ อีกตัวหนึ่งเลยครับพี่น้อง บ่น้อยหนาตัวใด งัวที่โค้งสร้าง แข้งขา ใหญ่กระทู้ขาแข็งแรงดีครับ หายห่วงเลยครับเรื่องกระดูกโครงสร้างครับ ถือว่า น่าสนใจอีกตัวหนึ่งครับ พี่น้องผู้ใดมักหนาๆย่นๆครับ ตัวนี้บ่พลาดครับพี่น้องครับ เป็นงัวที่น่าผสมอีกตัวหนึ่งครับ เจ้าเคอรี่ LT 143 สังกัดติวเตอร์ฟาร์มครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ส่วนเบอร์หมอหรือว่าเบอร์ฟาร์ม ผู้ใดสนใจอยากได้น้ำเชื้อครับก็ติดต่อไปได้ครับ ตามเบอร์โทร ที่พวกผมขึ้นให้ อยู่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งความงาม ของงัวกันต่อเลยครับพี่น้องครับ จากที่เบิ้งมาครับก็ถือว่าเป็นงัวที่ สวยสมบูรณ์อีกตัวหนึ่งครับ ความสูงไทย น่าจะ170บวกครับ มาตรฐานของงัวพ่อพันธุ์ครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็ฝาก พี่น้อง กดติดตามช่องให้ได้ครับ เพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ที่เฮา สินำเสนอพ่อพันธุ์อีกหลายๆตัวครับ ฝากพี่น้อง กดติดตามช่องไว้ครับ เป็นไปได้ก็พี่น้องเบิ่งแล้วก็ พอโฆษณาจังซี่ก็ บ่กดข้ามโฆษณาครับ เพื่อ ได้เป็นค่าน้ำมันครับ ให้ทีมงานได้ไปถ่าย งัวงามๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกครับ งามงามครับพี่น้องตัวนี้ น่าสนใจครับ พี่น้องลองเก็บไปพิจารณาเบิ่งครับ แม่พันธุ์เฮาเหมาะสมกับพ่อพันธุ์แบบใดก็เลือกเอาครับ เดี๋ยวต่อจากนี้เฮาพาพี่พาน้องไปเบิ่ง พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาครับ สายเลือดเขาเป็นมาอย่างใด ไปติดตามกันเลยครับผม ครับที่จบไปนั่นก็คือ สายเลือด พ่อแม่ ของเจ้าเชอรี่ครับ พี่น้องเบิ่งเป็นองค์ประกอบการตัดสินใจครับ ว่าแม่พันธุ์เฮาสายชิดบ่ หรือต้องการสายต่างกะ พิจารณาเบิ่งครับ หลังจากเฮาเบิ่งสายเลือดเขาไปแล้ว ต่อไปนี้ก็สิพาไปเบิ่ง ผลงานของเขาครับ ลูกๆเขาออกมาหลายแล้วครับเบิ่งว่าสิถูกตาถูกใจพี่น้องบ่ครับ สำคัญที่สุดก็คือ ลูกๆเขานี่แหละครับ สิเป็นคำตอบสุดท้ายครับไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับ ได้เห็นผลงานแล้วพี่น้องมักบ่ครับ ถือว่าให้ลูกงามอยู่ครับ ในระดับที่ว่า น้ำเชื้อก็บ่ได้แพงครับ พี่น้อง สนใจน้ำเชื้อก็ติดต่อไป สายตรงไปเลยครับ เข้าฟาร์มเลยครับ เบอร์โทรก็ตามที่ ขึ้นให้หน้าจอแล้วครับ EP นี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องครับ ที่เขามา ติดตาม หรือเขามาคอมเมนต์ครับ มาคุยมาทักทายกันได้ครับ ผมก็ พยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์ครับ แต่อันใดผิดพลาดไปก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยครับให้พวกผมเฮ็ดแบบใดก็ตำหนิติติงกันมาได้ครับ ใดบ่ดีก็ สินำไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นครับ ขอบคุณพี่น้องที่ คอยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ให้ครับ สำนีพวกผมก็ดีใจแล้วครับ มีโอกาสหน้า ได้ถ่ายรูป งัวงามๆมาให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ สำหรับ EP นี้ครับก็ต้องบอกลาพี่ลาน้องเอาไว้ส่ำนี้ครับ พบพ้อกันใหม่อีก EP หน้าสิไปฟาร์มใด ฝากพี่น้องติดตามเช่นเคยครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ